หมวดที่ 1 หลักพระธรรมวินัยกับการดูแลสุขภาพ แผนการสอนที่ 1 แนวทางการปฏิบัติของพระสงฆ์ที่สอดคล้องกับพระธรรมวินัย และสถานการณ์สุขภาพที่เชื่อมโยงกับกิจวัตร10 อย่างของพระสงฆ์ตอนที่ 1 วัตถุประสงค์ เพื่อให้
พระคิลานุปัฏฐาก
พระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัด หรืออสว.มีความรู้ความเข้าใจในแนวทางการปฏิบัติของพระสงฆ์ที่สอดคล้องกับพระธรรมวินัย และสถานการณ์สุขภาพที่เชื่อมโยงกับกิจวัตร10 อย่างของพระสงฆ์ ลงอุโบสถ บิณฑบาตเลี้ยงชีพ สวดมนต์ไหว้พระ กวาดอาวาสวิหารลานเจดีย์ รักษาผ้าครอง อยู่ปริวาสกรรม โกนผม ปลงหนวด ตัดเล็บ ศึกษาสิกขาบท และปฏิบัติพระอาจารย์ เทศนาบัตร พิจารณาปัจเจเวกขณะทั้งสี่
1.1
แนวทางการปฏิบัติของพระสงฆ์ กิจวัตร10 อย่างของพระสงฆ์ กิจวัตรพื้นฐานของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ที่บรรพชนประพฤติมาไม่ขาดสาย10 ประการดังนี้ 1. ลงอุโบสถ หรือเท่ากับประชุมฟังสวดพระปาติโมกข์ทุกกึ่งเดือน 2. บิณฑบาตเลี้ยงชีพ 3. สวดมนต์ไหว้พระ 4. กวาดอาวาสวิหารลานเจดีย์ 5. รักษาผ้าครอง หรือเท่ากับใช้เครื่องนุ่งห่ม1ชุด ดูแลให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ 6. อยู่ปริวาสกรรม 7. โกนผม ปลงหนวด ตัดเล็บ 8. ศึกษาสิกขาบท และปฏิบัติพระอาจารย์ 9. เทศนาบัตร หรือเท่ากับปลงอาบัติเป็นกิจวัตรประจำวัน 10. พิจารณาปัจเจเวกขณะทั้ง4เป็นต้น หรือเท่ากับใช้สอยปัจจัยอย่างมีสติ กิจวัตร10เหล่านี้เป็นกิจใหญ่ ควรที่ภิกษุจะต้องศึกษาให้ทราบความชัด และจำไว้เพื่อปฏิบัติสมควรแก่สมณสารูปแห่งตน ประโยชน์ของกิจวัตร10อย่าง 1. ลงอุโบสถ ได้ประโยชน์6อย่างคือ ได้ส่งเสริมพระธรรมวินัย ทำให้เกิดความสามัคคี
ความบริสุทธิ์
มุตตกะนิสัย คนเลื่อมใสศรัทธา พาให้เป็นแบบอย่างที่ดี 2. บิณฑบาตเลี้ยงชีพ ได้ประโยชน์ 6 อย่างคือ ได้เจริญรอยตามยุคลบาท ได้โอกาสออกกำลังกายตอนเช้า ได้เข้าถึงความสำนึกในพระคุณแม่ ได้เห็นทุกข์ในการแสวงหาอาหาร ได้เห็นความต้องการของประชาชน ได้ทำตนให้เป็นเนื้อนาบุญยิ่งขึ้น 3. สวดมนต์ไหว้พระ ได้ประโยชน์ 6 อย่างคือ ได้เฝ้าพระพุทธเจ้า เข้าใจศาสนพิธี มีจิตเป็นกุศล ทำตนให้แกล้วกล้า ชาวบ้านศรัทธา รักษาสัทธธรรม 4. กวาดวิหารลานเจดีย์ได้ประโยชน์ 6 อย่างคือ ได้ออกกำลังกาย ทำให้สถานที่สะอาด ปราศจากโรคภัย จิตใจคลายเครียด เสนียดจันไรลดลง คงไว้ซึ่งศรัทธา 5. รักษาผ้าครอง ได้ประโยชน์ 6 อย่างคือ ได้ตื่นแต่เช้า เอาใจใส่ในกิจวัตร ฝึกหัดจิตใจ ทำให้สุขภาพดีมีความจำเยี่ยม เตรียมตารางชีวิต 6. อยู่ปริวาสกรรมได้ประโยชน์ 6 อย่างคือ ได้ปฏิบัติตามกิจวัตร ได้กำจัดอาบัติโทษ ได้โปรดญาติโยม ได้ข่มมานะและทิฏฐิ ปิติปราโมทย์ ได้ประโยชน์ในการเผยแพร่ศาสนา 7. โกนผมโกนหนวด ตัดเล็บ ได้ประโยชน์ 6 อย่างคือ ปฏิบัติตามปัจจักกรรมฐาน ขจัดความสกปรก ยกย่องธรรมเนียม รู้จักการปลง ไม่ยึดติดในรูป เคารพต่อคำสอนของอุปัชฌาย์ 8. ศึกษาและปฏิบัติครูอาจารย์ได้ประโยชน์ 6 อย่างคือ เข้าใจในหลักของตน พ้นความสงสัย ป้องกันภัยจากอาบัติ ยืนหยัดกตัญญู เคารพครูอาจารย์ สืบสานวัฒนธรรม 9. เทศนาบัตรได้ประโยชน์ 6 อย่างคือ เป็นผู้ไม่ประมาท ปราศจากมลทิน มีศีลบริสุทธิ์ หยุดความวิปฏิสาร ทำการบอกอาบัติ กำจัดความรังเกียจ 10. พิจารณาปัจจเวกขณะได้ประโยชน์ 6 อย่างคือ ไม่เป็นผู้มักมากในลาภ ฉันอาหารไม่เป็นโทษ ไม่ยึดติดกับสิ่งของ เสนาสนะ เป็นประโยชน์แก่กรรมฐาน รู้จักรักษาโรคด้วยตนเองเป็นเบื้องต้น เป็นผู้มีสติ สมาธิ รอบคอบ